นี่วิมานแอร์มุ้งนะฮะใครสนใจนี่ไปซื้อได้อุดหนุนได้อันนี้เขามาส่งกำลังใจให้นะฮะเคลื่อนย้ายง่ายเห็นไหมฮะนี่วิมานแอร์มุ้งแอร์ให้ไปด้วยเลยนะอันนี้ 2,000 กว่า BTU ติดตั้งเป็นแบบนี้ขยับเขยื้อนได้หมดเลยครบสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยวิมานแอร์มุ้งเขาให้มานะสวยไหมครับ
สวยค่ะ
คุณพ่อจะเป็นยังไงบ้างครับ
จะสบายขึ้นค่ะ
แล้วก็จะมีที่นอนนี่ยกไปด้วยนะทั้งเตียงต่างๆแล้วก็มีรีโมทด้วยนะครับ ปรับอะไรได้หมดควบคุมอุณหภูมิได้หมดเลยเติมไปอีกหน่อยดีกว่า
เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์สะดวกของแท้วิมานแอร์เย็นสบายเย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ประหยัดของแท้วิมานแอร์เย็นสบาย
เย็นทุกที่ที่มีวิมานแอร์ตั้งแต่เด็กยันแก่วิมานแอร์ก็สวย สะดวกสะอาดประหยัดและปลอดภัย สะดวกสะอาดประหยัดและปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็เย็นได้เมื่อมีวิมานแอร์
เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์สะดวกของแท้วิมานแอร์เย็นสบายเย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ประหยัดของแท้วิมานแอร์เย็นสบายเสียบปลั๊กปุ๊บ
เย็นสบายปั๊บ
ย้ายที่ปุ๊บ
ง่ายคักคัก
เย็นสะใจฟังก์ชันมากมายอากาศฤดูไหนยังไงก็เอาอยู่กับแอร์เคลื่อนที่ multifunction โหมดเยอะคุ้มค่าสะใจใช้แทนแอร์แทนพัดลมสบายประหยัดต้นทุนประหยัดค่าไฟหลายหมื่นเย็นคุ้มค่าพักผ่อนนอนได้เต็มอิ่มเฮ้อมีหลายรุ่นจะสะดวกไปไหนมุ้งด้วยก็ได้ดูดีและปลอดภัยแอวเหนือล่องใต้หัวร้อนโรคร้อนอารมณ์ก็ดีได้เย็นสบายใจด้วยวิมานแอร์เด้อแม่เด้อ
เด้อลูกเด้อ
เด้อแม่เด้อ
เด้อพ่อเด้อ
เด้อเด้อพี่น้องเด้อเย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์สะดวกของแท้วิมานแอร์เย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ประหยัดของแท้วิมานแอร์เย็นสบาย วิมานแอร์สะดวกสะอาดประหยัดปลอดภัยมีใบรับประกัน
หา
ซื้อได้แล้ววันนี้
ที่ร้านขายแอร์และร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำทั่วประเทศ
และช่องทางออนไลน์ยอดนิยมทั่วประเทศ
วิมานแอร์เย็นทุกที่รีวิวเพียบ
เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ประหยัดของแท้วิมานแอร์เย็นสบาย